เราไม่ใช่นักออกแบบ Graphic Design มืออาชีพ แต่เราก็สามารถออกแบบ Graphic Design ได้ง่ายๆนะคะ โดยสามารถทำการตลาดออนไลน์ก็ได้ หรือว่าทำ Presentation ได้อย่างสวยเลย เนี่ยค่ะ วันนี้จะมารีวิวตัวโปรแกรมของ Canva ออกแบบกราฟิกออนไลน์แบบง่ายๆนะคะ ว่าช่วยชีวิตเราได้ยังไงบ้าง แล้วมันมีจุดเด่นอะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญในการทำตลาดออนไลน์ณปัจจุบันนะคะ มีก็เริ่มมีตั้งแต่ SEO คือ Search Engine การทำคอนเทนต์ การทำวิดีโอและรูปภาพประกอบ แล้วก็การทำเรื่อง storytelling ก็คือว่าการหาเรื่องราวที่ความน่าสนใจของในตัวคอนเทนต์ของเรานะคะ ในส่วนการทำภาพและทำวิดีโอที่น่าสนใจเนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่ดึงดูดให้คนที่เข้ามาวิวหรือว่าเข้ามาสนใจในงานออนไลน์ของเรานะคะ หรือว่าสินค้าของเรา ทีนี้อยากจะแนะนำว่า Canva เนี่ยมาช่วยเราตรงไหน แล้วก็มีที่มายังไง ผู้ก่อตั้งนะคะคือคุณเมลานีเพอร์คินเป็นคนออสเตรเลีย เธอก่อตั้งพร้อมกับแฟนของเธอนะคะ โดยที่ตอนนั้นน่ะเธอเริ่มจากการเป็นนักศึกษาแล้วก็สอนเด็กในการทำโปรแกรมกราฟิก และเธอก็คิดว่าเธออยากมีโปรแกรมที่อยากจะให้คนทั่วโลกได้ใช้งาน เธอพร้อมกับแฟนซึ่งเป็น partner ณปัจจุบันนี้นะคะ ก็เลยร่วมกันทำโปรแกรมนี้ในห้องทำงานของแม่ของเธอ แล้วจากนั้นเนี่ยเธอก็ไปเสนอให้กับผู้ลงทุนที่ซิลิคอนวัลเลย์แล้วก็จนกระทั่งได้ launch ในปี 2013 และณปัจจุบันนี้ในปี 2021 เนี่ยมูลค่าของ Canva เนี่ย มีสูงถึง 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ซึ่งก็เป็นอันดับต้นๆของ Unicorn Tech ของในโลกนี้นะคะ และเธอก็ปี 2019 เนี่ย เธอได้ขึ้นหน้าปก Forbes ซึ่งเป็น CEO หญิงของบริษัท Unicorn Tech ซึ่งเป็นมีมูลค่าที่สูงที่สุดที่ CEO หญิงเป็นผู้บริหารนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้ Canva ประมาณ 55 ล้าน User โดยที่มี Account ที่จ่ายเงิน3ล้าน User ซึ่งก็ดูว่าปัจจุบันนี้ก็มีพนักงานประมาณ1,000 กว่าคนทั่วโลกนะคะ โดยที่มีสำนักสาขาที่ 2 อยู่ที่มะนิลาฟิลิปปินส์ แล้วก็เพิ่งมาเปิดสาขาที่สหรัฐอเมริกาที่ออสติน เท็กซัส แล้วก็ซานฟรานซิสโก ตัวโปรแกรม Canva เนี่ยข้อดีของเขาคือ 1 เขาเป็นโปรแกรมออนไลน์ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องดาวน์โหลดลงในเครื่อง มีแค่อินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ memory ในเครื่องนะคะ แล้วก็มี storage ให้ใช้ฟรีสำหรับในของ Canva นะคะส่วนข้อที่ 2 ก็คือฟังก์ชันของ Canva เนี่ยมี template ของการออกแบบทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ ออนไลน์ก็คือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็อื่นๆนะคะ ส่วนออฟไลน์ก็คือสิ่งพิมพ์ต่างๆ ทั้งหมดเลยที่เราเท่าที่เรารู้จักได้อะค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชันของงานวิดีโอ มีฟังก์ชันของ การทำงานร่วมกันสำหรับการทำ branding นะคะ ส่วนข้อที่ 3 นี้ก็คือว่ามีรูปแล้วก็มีวิดีโอ มีเพลงประกอบให้ใช้ได้ฟรีนะคะ โดยที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรี ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อในตัวสต็อกต่างๆ แล้วก็สามารถแชร์กับทีมที่ทำงานได้นะคะ สามารถแชร์แก้ไขได้ และสามารถดาวน์โหลดมาได้ในไฟล์ที่เป็นรูปแบบของ PNG JPEG PDF แล้วก็ PowerPoint แล้วก็อื่นๆนะคะ ข้อดีอย่างที่บอกไปแล้วก็คือว่าเป็นออนไลน์แล้วก็เป็นฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียเงิน ส่วนข้อที่2เนี่ยคือ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เลย อันนี้สำคัญมากก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถ ไปเข้าไปใช้งานออนไลน์ได้เลยนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะมี template ให้เลือกเยอะมากเป็นหมื่นๆ template นะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือว่ามันง่ายมากก็คือว่าแค่ใช้วิธีลากแล้วก็ drop ที่เขาเน้นนะคะ ก็สามารถดีไซน์ได้ ส่วนข้อที่ 5 ก็คือมี storage ฟรี ส่วนที่ข้อที่ 6 ข้อสำคัญนะคะ ก็คือว่าเราสามารถใช้หาเงินได้จากโปรแกรม Canva นะคะ ซึ่งใช้วิธีไหนบ้างเนี่ยจะบอกในคลิปต่อๆไปนะคะ ข้อเสียคือ 1 อินเทอร์เน็ตจะต้องเสถียรนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เสถียรเนี่ยมันก็จะเสียเวลาในการโหลดหรือว่าในการใช้งานมาก ส่วนข้อที่2เนี่ยคือว่าบางฟังก์ชันต้องเสียเงิน เป็น Premium Pro เพราะว่าอย่างฟังก์ชันอย่าง remove BG หรือว่า remove background เนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นสมาชิกเป็น Canva Pro ถึงจะใช้งานได้ แล้วก็มีรูปหรือว่ามีไอคอน มีวิดีโอบางตัวที่ขึ้นว่าพรีเมียมเนี่ยก็จำเป็นจะต้องสมัครเป็น Canva Pro ถึงจะใช้งานได้นะคะ ข้อถัดไปเนี่ยคือวิดีโอก็มีการ ยังมีฟังก์ชันหรือว่ามีการใช้งานได้จำกัดนะคะ ยังไม่สามารถที่แบบว่าจะตัดต่อวิดีโอได้อย่างแบบ โปรแกรมใช้งานอื่นๆนะคะ แล้วก็เว็บไซต์เนี่ยก็คือเป็นแค่เว็บไซต์ landing นะคะ ไม่ใช่เป็นเว็บไซต์ในระดับที่ ขั้นสูง จะลองมาเข้าสู่การ sign up หรือว่าการลงทะเบียนเพื่อใช้งานสำหรับโปรแกรม Canva กันนะคะ ถ้าใครชอบแล้วก็เห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะคะ ถ้าอยากจะดาวน์โหลดโปรแกรม Canva ที่สามารถใช้รูปพรีเมียมบางรูปได้ฟรีนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ตามที่ทิ้งไว้ในลิงก์ข้างล่างค่ะ และถ้าอยากจะเรียนรู้ Canva โดย ในเบื้องต้นเต็มๆคอร์สนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Skill Lane ข้างล่างเช่นกันค่ะ